สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ สบายดี สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้จอนนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาขุดจิหล่อ มาขุดอยู่ข้างเฮือนเฮานี่ล่ะ มื้อนี้ก็มากับแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาขุดจิหล่อจ้าพี่น้อง
ขุดไกลได้ขุดข้างเฮือน
แม่น เมื่อวานนี้ อาก็มาขุดก็ได้หลายอยู่ก็ แม่บักแซกนะ
โอ้ หากไม้คันนี้ ได้อยู่บ่ตัวนี้ เด้ ได้ละ
พี่น้อง จิหล่อ เบิ่งแม่ ตัวใหญ่ๆ อีเกี้ยงหรืออีกูดเนี่ย
อีเกี้ยง ตัวน้อย
โอ้ อีเกี้ยงพี่น้อง ตัวแม่ แม่ไข่บ่จักหั้นนะ ยังบ่มีไข่แต่บ่ยามนี้ แต่ว่ายามนี้เริ่มซ้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขุมละสองละสามแล้ว ได้อีกตัวแล้วจ้าพี่น้อง นี่ก็คืออีกตัวหนึ่ง เอามาแม่ เห็นหัวป่ะพี่น้อง นี่ อีเกี้ยงอีกแล้ว
กูด
กูดปะ
อีกูด
นี่ตัวผู้พี่น้อง จะบ่แย่เบิ่งอีก คันตัวใดมีสอง อันตัวใดคุยบ่อันนั้นแม่
มันอะไรนั่นบ่อย่างนี้
ซ้อนแล้วก็ ตื้นแล้วบ่แม่ เบิ่งดูฮะ
ตื้นแล้ว
ตื้นแล้วก็ยา มาข่อยบ่ตื้น มีซ้อนสองซ้อนสามเนี่ย เริ่มซ้อนแล้ว เดือนหน้าก็ไข่แล้วนี่นะ
ให้หน้าสังขารจ้ะ รถชน
ผมว่าพี่น้องอยู่หน้าสังขารนะ รถสีลมนะพี่น้องนะ ข่อยเล่น ข่อยเล่น ข่อยเล่นนะแม่เนาะ เฮ้ย แม่ข่อยกับแม่เด้ แม่นบ่ อันนั้นข่อยปวกบ่
แม่นบ่ แม่นบ่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยหลายหลาย อยู่ข้างเฮือนเฮานี่แหละ เจออีกแล้วบ่ เพิ่นว่าคันขุดจิหล่อห้ามขึ้นหัวว่าซั่น ซั่นสิบ่เห็นฮู มื้อยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ยังแบบบ่ฮ้อน ยังดีๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยังมืดๆ อยู่ ข้างเขา โอ๊ย สับแล้วบ่แม่ เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ ขุดจิ จักหน่อยนี่ก็สิไปอัน เข้าๆ กินมาขุดจิหล่อจ่อยพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวไว้แล้วก็มาขุดจิหล่อเอาไปป่นกินเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอาหารเช้าของเฮาก็บ่ได้ไปหาไกลพี่น้อง หาอยู่อันข้างเฮือนเฮานี่แหละ
โอ้ย เก่งๆ ขนาด
จะเด็ดขามันเลย
อย่ามัน เข้ามานี่นะ
ได้แม่ขอนั้นทำไม ฝนก็สิตกแหละ มันฝนตกแล้วบ่นี่
ตกไปเด้ โอ้ บ่ได้เอาคุกอะ บ่กินเอาคุกบ่ให้ได้นะ
เออ เดี๋ยวข่อยนี้พี่น้อง ข่อยนี่ก็ข่อยต่อไปนะพี่น้องนะ แม่นบ่แม่
แม่นบ่
เสียงจิหล่อฮ้องพี่น้องเอ้ย มาเอาแม่ มาเอาแม่มันว่า ตอนนี้เจ้านี่กา มันอยู่ใบกล้วยพี่น้อง ฝนตกแล้ว ลูกสาวอีแม่ก็ไปไสก็ไปนำเนาะ โอ้ย อุกอ่าง ไปไหนไปไสก็ไปนอนเฝ้าพี่น้อง ไปใส่บาตรก็ไปนอนเฝ้า เห็นแล้วบ่แม่ อยู่เลิกแท้
บ่เห็นคนนี้
บ่ตันเลย เห็นหั่นแหละ มันอยู่เลิกซื่อๆ บางข่อยก็ตื้นตื้นพี่น้อง สองสามบาทก็เห็น บางข่อยก็เลิกเลิก แม่ข่อยทางหลังเจ้าก็มีก็
ไปทางนั้นเห็นมัน
เป็นเฮามาอยู่เทิงหัวเนี่ยบ่จังบ่ได้เห็น โตกี้ยังเห็นหั่นดิ
มาสู่ข่อยมา
บ่เห็นซ้ำ บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย ข่อยนั่น แต่แม่ข้างหลังเจ้าแม่นบ่ อีกข่อยจ้าพี่น้อง จิหล่อกะ ฮะ
ตื้นหนึ่งตัวนี้
ตัวสองสามบาทก็เห็นเลยพี่น้อง คือมาตื้นนะข่อยนี่
กะกะลงนี่
มันตันแล้วบ่แย่มึงดูฮะ
เกี้ยง
ตันแล้ววะ
ตันแล้ว
สากะ ข่อยนี่น้อยหนึ่งเอ่ย สากะอ้นหนึ่ง ข่อยนี่น้อย ฝนตกก็มีข่อยอ้นเสยนะแม่เนาะ บางอันพี่น้องฝนตก บางอันก็บ่เห็นข่อยก็มีเด้อ บางอันนะ เพราะว่าฝนตกแล้วข่อยอันเลอะเบิดก็
เข้ากันบ่แอะ
พี่น้อง ถูกไหม ลงเป็นหมู่จิรอ ฝนตกซื่อๆ เนี่ย คันบ่ตกแฮ่งออกหลายพี่น้อง มาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ข่อยเล่นข่อยเลยแหม พี่น้องจ้า นี่ นี่ก็อีก นี่ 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 พี่น้องจะเห็นบ่ นี่ข่อยนี่กะ แล้วก็นั่นสองข่อย อยู่หั่นสองข่อยเนาะ แล้วก็อยู่นี่อีกพี่น้อง หลายแท้หลายว่าพุ้นข่อยนั่นกะ โอ้ยเนาะ ขี้ถ่านพี่น้องเอ้ย ยุงก็หลาย อยู่ข้างเฮือนนี่แหละ ไปหลังเฮือนนะ เข้าในป่าหลังเฮือนจอนนี่นี่ ฮะ
ยังเข้าฮูมัน
บ่เห็นฮูซ้ำบ่ ดำปึกกับขี้ถ่านเนาะ เจ้าก็มือได้แง่ เอาไม้นะแง่ อย่างบ่ย้าน
มันดำ มันมืดฝนเด้
จังมืดจักอีหยังนะพี่น้องเนาะ ยุงก็หลายหลายนะพี่น้องเนาะ นั่นข่อยจิโปม ข่อยจิโปม ข่อยจิโปม
คือมันมืดเนาะ
ยามอันพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าว จิหล่อลงหลายนะ คนได้ 200-300 บางคนได้ 400-500 ก็มี กับคนมาขายมา
ขุดมามันบ่เห็น ก็มันมืดนะคะ
เห็นอยู่ปะ แนวอันเด้ขี้ห่านเอ๋ย
ขี้ห่านบ่มี
ยุงหลายให้ก็ส่งขาสั้นมา ยุงก็คือสิห้ามไปกินเลยพี่น้อง หลายให้หลายว่า ขุดไปทีละน้อยไปนั่นน่ะ เห็นอยู่ปะ
มันมืด
พี่น้องเอ้ย จิโปมก็หลายให้หลาย ขอจะรอคอยไปเมื่อแล้วหมาคอด โอ้ ลูกสาวอีแม่นี่เนาะ พุ่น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 คอดคอดให้ได้เด้อคอดบ่ได้แล้วระวังแล้วมื้อนี้นะ อบเด้อบ่ได้นะ
บ่ได้แล้ว
ไม่อบใส่แม่วะ
แห้งจังนะตัวนี้
เลิกนะ
โอ้มันมืด
เบิ่งได้แม่ อีเกียงหรืออีกูดให้แม่
อีกูด
มาค่อยๆต่อไปคุณหมาคอดบ่ล่ะ
ย่าแม่น้อย
ตายเขาจะรอปากไหลข่อยหมาข่อยละคอดมาแล้ว
โอ้
เดี๋ยวค่อยแล้วค่อยแล้วเซะเซะเซะ
น้อยนะ
ตายหมาเพิ่นหั่นน่ะคอดพี่น้องเอ้ยคอดมาแล้ว
แล้วเขาให้ก็ค่ะ
หายก็คอดคอดจิรอนะ ตาแห่งบ่ดีนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้แนวแม่พี่น้องตาก็บ่ดี มักเป็นเล็กครบนะ มักเป็นคือกัน เป็นตามกรรมพันธุ์นะพี่น้องเนาะ พี่น้องทางแม่มักเป็น โอ้ย ยุง
นี่เนาะ
ลืมเอาธูปเข้ามานำพี่น้อง โอ้ย ยุงสมาหลายให้ฝนตกเลยเนาะ
ฝนตกเลย นี่บ่ นี่
ขี้ถ่านพี่น้อง ขี้ถ่านมาเทนี่เพราะว่ามันจะไม่เห็ดถ่าน ถ่านไว้ดัง เนี่ยต้นหญ้ารีแพคือหลายแท้ ต้นหญ้ารีแพหลายหลาย
สิได้อยู่แล้วตัวนี้
ได้พี่น้อง ขี้เข็บออกมาแต่หั่นน่ะบ่แม่
เออ มาแต่ฮูจิโร่แล้ว
มันเข้าไปกินจิโร่บ่ หั่นแหละพี่น้อง สาเหตุที่บ่อยากเอามือแหย่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็สิอันนั้นเอา เอาไม้แหย่กับแม่นะ ตัวใหญ่ให้ใหญ่ว่า เรียกขี้เข็บบ่ <laughs> สาเหตุที่ห้ามเอามือแหย่ขุยจิหล่อพี่น้อง บางเทื่อก็มีงูมีหยัง เฮาก็มี เฮาบ่ฮู้เนาะ ขุยจิหล่อเข้าไปเด้
เอ้ย กินจิหล่อแล้วบ่
แม่นเข้าไปกินจิหล่อแล้วบ่จัก สาเหตุที่เฮาบ่เอามือแหย่นะพี่น้อง ก็แบบนี้แหละบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตกใจตัวใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้อง ใส่จิหล่อก็บ่เห็นแล้ว ใส่ขี้เข็บเอาไปกินเรียบร้อยแล้ว
เก็บไปกินแล้วนะ
โอ้ เข็บสะตัวใหญ่แท้
เฮ้ย
ตกใจหมดพี่น้อง คันตอดนี่นอนไห้อยู่เบิดคืนอยู่ดอกตัวนี้ว่า
เก็บไปกินแล้วตัวนี้ค่ะ
ตอดเจ็บเอ้ยนี่พี่น้อง ใช่ไหม คนมา
ไปกินแล้วหมาคดค่ะ
พอดีเราก็หมาคดนะ ขุดข่อยต่อไปพี่น้อง
บ่ได้จับข่อยนั้นขี้เข็บไปกินแล้ว
ตัวนี้ส่วนหลายกับแม่บ่ค่อยเอามือแหย่ดอกพี่น้อง เอาแต่ไม้แหย่ เพราะว่าย่านแบบนี้แหละบ่ ฝนตกจ้าพี่น้องจ๋า มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้บ่ ได้แล้วบ่แม่
ได้
ฮะ
ได้
นะจ๊ะพี่น้อง ได้บ่แม่
ได้
เจออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย จิรอ เกือบซับคอมันนะ จิรอก็ยังฮ้อง ยินเสียงจิรอบ่พี่น้อง จิรอยังบ่ลงหลาย ฮ้องจิบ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 อยู่ในป่าพุ้นนะ ไม่ค่อยเนื้อหาหลังเฮาอยู่เด้ เห็ดเยี่ยวม้าจ้ะพี่น้อง บ้านนี้เอิ้นเห็ดเยี่ยวม้า มันก็มีหลายฮูแท้ ฮูแปวบางเฮิงฮะ แม่นหั่นแหละ ฮูแปวเพิ่น
เป็นเลยคดได้คดดีเนาะ ฮูนี่ก็ได้
<laughs> โอ้ ซับเลยแม่ พี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เกี่ยวอีกูดแม่ฮะ
กูด กูดหลาย
เห็นแล้วบ่แม่
นี่ค่ะ
โอ้ พี่น้อง โอ้ย คือยึดตื้นแท้ข่อยนี่ ไงพี่น้อง นั่นข่อยจิปม ข่อยจิปม ข่อยจิปม ตื้นแท้แม่ แย่บังดูฮะ
อุ้มเด้
เอา คือมีสองฮูพี่น้อง จิรอคือมีสองฮูบัดนี้
นำฮูเริ่มบัดนี้เอา
ขุดทีละฮูก่อน มีสองตัวบ่จักฮะ สุดแล้ว
มันเอ็ดตัวคน
เอ็ดตัวก็เป็นจิรอนะพี่น้องเนาะ ตัวคนก็เป็น สร้างเป็นเนาะ นิสัยบ่ดีคักจิรอตัวนี้ ต้องเอาไปกินให้ซะให้เข็ดนะพี่น้อง <laughs> ต้องเอาไปกินซะให้เข็ดว่าซะ โอ้ ไม่เห็นเหงื่อแล้ว
มานี่อีกสอง
มานี่ก็สอง <laughs> เอาบ่เป็นอันนั้นเด้ เป็นแบบคลังอาหารเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเล้าข้าวเล้าน้ำเพิ่นเด้ โอ้ คดไปคดมาอยู่ คนหนึ่งเป็นฮูแปวฮูออกเพิ่น คนหนึ่งเป็นอันเล้าข้าวเล้าน้ำ โอ้ เห็นแล้ว โอ้ ตัวนี้เห็นไหม เห็นแล้ว เห็นแล้ว บักใหญ่ๆ หนึ่งบ่อนมันอยู่นะ พงบักใหญ่ๆ ตัวนี้นะ เลิศแท้ โอ้ แม่ไข่ พงใหญ่ พงไข่บ่จัก ใบไม้เพิ่นเข้าไปกินพี่น้องไหม เจอแล้วพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง จกมาแม่ โอ้ อีกูดตัวนี้เนาะพี่น้องแม่เนาะ หมานพี่น้อง แถวนี้หมานหมาน อีกแล้วพี่น้อง อยู่มักอยู่เป็นหมู่เนาะ คันลงบ่อนใดเนาะ คันบ่อนใดบ่ลงคือบ่ลงพี่น้อง คันบ่อนใดลงคันสิลงแบบสองสามข่อยแบบนี้แหม สิบ่ลงตัวเดียว ลงเป็นอยู่เป็นหมู่ จิรอก็เด็กน้อยมาขุดซุมื้อพี่น้อง คันเด็กน้อยบ่มาขุดแฮ่งสิหลาย เด็กน้อยขุดไปขายสามโต 1,000 กีบ ได้หลายโตเติบนะแม่เนาะ จักโตแล้วนี่แม่ ไปฮอด 20 ปลายแล้วบ่ ยังบ่
ได้ 8,000 นี่แหละไปขาย
แม่นเผลอ บีมฮะ หลายโตเติบแล้วพี่น้อง จิหล่อเฮาก็สิพอแจ่วแล้วเด้ นั่นได้ออกมาแล้วพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง ข่อยยังอยู่แป้นๆ นะแม่เนาะ ได้ประมาณ 10 ปลายโตแล้วพี่น้อง บ่ฮอด 20 ซ้ำ สีดาพี่น้อง เอาแม่โบ โอ้ หลายหลายว่าพี่น้อง หล่นกองจนพูน ขึ้นมาหลายพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง ตัวที่ได้ขุด 2-3 บาทก็ได้เนาะ ฝนตกจ้าพี่น้อง มาขุดจิหล่อยามใดฝนก็ตกตลอด เป็นอาหารที่บ่าวจอนนี่มาขุดจิหล่อแล้วฝนตกบ่ลง จิหล่อยังฮ้องอยู่ป่าพุ้นพี่น้องเอ้ย หลายๆ ฝนตกแล้วเพิ่นบ่ลงเด้อ ฝนฟ้าแดดเพิ่นจั่งลง โอ้ ได้แล้วพี่น้อง ตัวใหญ่แท้แม่ ตัวใหญ่ใหญ่วะ ปลาเข้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่ งามแท้งามปะ งามโพดงามโพ ปลาเข้างามจนเฟื่อพุ้นนะ นาแคมบ้านเลยพี่น้องเนาะ ขี้งัวขี้ควายไหลลง ขี้ซงขี้ซีกไหลลงแบบนี้นะ ก็เลยงาม พาพี่น้องชมบรรยากาศยามเช้าๆ ยามฝนตกจ้าพี่น้อง เบิ่งปลาเข้า งามแท้งามว่าปลาเข้าพี่น้องเอ้ย นาแคมบ้านจั่งซี้ล่ะเนาะ ต้นยางนาจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดี ยามเช้าฝนก็ตกรินหน่อยนึง คันฝนบ่ตกรินนี่แฮ่ง จิหล่อเฮาแฮ่งสิได้หลายพี่น้องเนาะ จิหล่อก็เริ่มลงหลายแล้ว ตอนนี้ฝนตกรินซื่อๆ ต้นข้าวสุดมางามแท้งามว่างามโพดงามโพพี่น้อง บ่าวเอกก็ไปยามลี่มาแล้ว กำลังมาพุ้น ซั้นจอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ จั่งใดก็ขอบใจ FC ทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจจอนนี่ คันบ่มี FC จอนนี่ก็บ่มีมื้อนี้เนาะ ขอบใจ FC ทุกคู่ทุกคนเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้จอนนี่และก็แม่นำเด้อ สบายดี สวัสดีครับ